ได้เวลาเติมความสุขอีกแล้วนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้น้องเอ๋ก็คงกินเป็นส้มตำเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ คือเป็นเมนูที่โปรดปรานมากๆ แล้วก็คงกินได้ทุกวันจริงๆค่ะ อะไรที่แซ่บๆเนี่ยค่ะ แล้ววันนี้น้องเอ๋ก็เก็บผักมาเยอะมากเลยนะคะ ไปเก็บลูกแรดดิสมาค่ะ ที่บ้านน้องเอ๋ปลูกไว้นะคะ ก็จะมีทั้งสีม่วงแล้วก็สีแดงค่ะ เก็บมาสดๆใหม่ๆทุกคนมันกรอบมากจริงๆค่ะ แล้วก็น้องเอกกินทั้งใบกินทั้งหัวเลยนะคะ ลูกที่เก็บมาสดๆใหม่ๆน่ะมันจะมีความแบบฉุนแบบเบาๆนะคะ แล้วแบบกินกับส้มตำนะคะ ทุกคนคือมันเข้ากันมากค่ะกรุบๆกรอบๆพี่ๆดูดิสีแบบม่วงฉ่ำแดงฉ่ำอย่างนี้ค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบน่ากินมากๆนะคะ อย่าลืมเติมผักนะคะ ทุกคนค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ วันนี้ก็ ทานข้าวกับน้องๆทีมงานนะคะ หลังจากที่น้องเอ๋และน้องทีมงานเนี่ยดูแลลูกค้าร้านอาหารเสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมส่งของเสร็จแล้วก็ทานข้าวด้วยกันเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ดูน้องๆทีมงานน้องเอ๋นะคะ ไม่มีใครผอมนะคะ อยู่กับน้องเอ๋เนี่ยน้ำหนักขึ้นทุกคนค่ะ กินดีอยู่ดีนะคะ ไม่ให้เสียชื่อคนทำสวนแน่นอนค่ะ ผักผลไม้มีเยอะแยะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีความสุขก็มีด้วยกันนะคะ เราทำงานเหนื่อยด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ เวลานั่งกินข้าวด้วยการพูดคุยกันนะคะ เพลิดเพลินสนุกสนานมากๆเลย เอาละค่ะ วันนี้ก็เชิญชวนทุกคนมาทานข้าวที่ร้านน้องเอ๋ด้วยนะคะ ก็คือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่อำเภอเสิงสางนะคะ แวะ ผ่านมาผ่านไป แวะแวะแวะมาที่ร้านครัวบ้านสวนอนันต์ทรัพย์ได้เลยอยู่บ้านโคกวัวนอนทางไปโคกน้อยเนาะหลายๆท่านยังไม่เคยแวะเข้ามาทานนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะน้องเอ๋ใจดีใจดีค่ะ เป็นกันเองมากๆแล้วอาหารก็ อร่อยสดสะอาดแล้วมันไม่แพงเลยค่ะส้มตำนี่สี่สิบบาทเท่านั้น ส่วนมากวัตถุดิบที่เป็นผักอะไรอย่างเงี้ยน้องเอ๋ปลูกเองนะคะ มาได้เลยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ก็คือมีโซน ห้องแอร์ให้นั่งด้วย ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ มานั่งแอร์เย็นๆ มาทานข้าวกับเพื่อน พาเพื่อนพาครอบครัวมา หรือจะพากิ๊กมาก็ได้นะคะ <laughs> ยินดีต้อนรับอยู่แล้วนะคะ มาทานข้าวนะคะ น้องเอ๋น่ะ เอ่ออยากจะบอกว่าเมนูที่ร้านน่ะมันมีหลายอย่างนะพี่ๆนะ เราดูแลดีแหละ แล้วเมนูมีหลายอย่าง แต่ตัวน้องเอ๋เองก็กินแต่ส้มตำนะคะ ไม่รู้จะรีวิวเมนูไหนก็คือ อยากจะบอกว่าเออต้มผัดแกงทอดอาหารตามสั่งผัดกะเพราอะไรเงี้ยใบกะเพราแล้วก็ปลูกสดๆนะคะ มาชิมได้ แต่ตัวแม่ค้าน่ะโชว์แต่ส้มตำอย่างเดียวเลย <laughs> ก็หนูกินทุกวันนะคะพี่ๆค่ะ ไม่รู้จะโชว์เมนูไหนจริงๆค่ะ ก็อยากจะโชว์เมนูที่ตัวเองชอบที่สุดนะคะ ส่วนพี่ๆชอบเมนูอื่นพี่ๆก็มาได้เลยนะ รสชาติแซ่บเวอร์แน่นอนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ